ผู้หญิงสวยที่สุดตอนไหนตามหลักงานวิจัยไปดูกันค่ะ ช่วง follicular phase หรือช่วงก่อนไข่ตกค่ะ ระยะก่อนไข่ตกวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 ของรอบเดือน ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผู้หญิงจะมีผิวสวย เปล่งปลั่ง ดูสดใส ด้วยอิทธิพลจากฮอร์โมนนั่นเองค่ะ ช่วงที่ดื่มไวน์แค่พอกรึมๆตามงานวิจัยคือ ผู้หญิงที่มีน้ำหนักตัว 70 กิโลกรัม ดื่มไวน์ประมาณ 250 มิลลิกรัม จะทำให้แก้มแดง ดู healthy สุขภาพดี และยังยิ้มเก่งอีกด้วยค่ะ ยิ่งช่วยเพิ่มความสวยให้ดูมีเสน่ห์มากขึ้น ในช่วงเวลากรึมๆ แต่ถ้าดื่มหนักมากเกินไป ก็ทำให้ความสวยลดลงได้ค่ะ ช่วงที่ผู้หญิงยิ้มมีงานวิจัยที่ทำการเปรียบเทียบให้ชัดเจนว่าเวลาผู้หญิงยิ้มปุ๊บจะสวยขึ้น มีความดึงดูดกว่าหน้าแบบอื่นๆ และเมื่อเรายิ้มจะช่วยลดความตึงเครียดของเซลล์ในร่างกาย ที่เป็นต้นเหตุใหญ่ของปัญหาเซลล์เปลี่ยนแปลง จนทำให้เป็นสาเหตุของโรค หรือแม้แต่ผิวพรรณที่ไม่สดใส การยิ้มจึงเป็นวงจรความสวยที่มีประสิทธิภาพแบบหนึ่งค่ะ ช่วงที่ผู้หญิงใส่รองเท้าส้นสูงมีการเก็บข้อมูลและทำการวิจัยค่ะ โดยการให้ผู้หญิงใส่รองเท้าส้นเตี้ย และอีกคนใส่รองเท้าส้นสูง 5 เซน และอีกคนใส่รองเท้าส้นสูง 9 เซน พบว่าผู้หญิงที่ใส่รองเท้ายิ่งสูง ยิ่งดึงดูดและมีเสน่ห์มากกว่า ส่วนช่วงวัยที่ผู้หญิงดูสวยที่สุด มีงานวิจัยเผยแพร่ค่ะ ว่าผู้หญิงจะสวยที่สุดตอนอายุประมาณ 30-31 ปี และพีคเรื่อยๆ จนถึงอายุ 39 เนื่องจากงานวิจัยพบว่าผู้หญิงในวัยนี้เริ่มเจอทางของตัวเอง มีวุฒิภาวะสูงขึ้น มีความมั่นคงในระดับหนึ่ง และดูแลตัวเองมากขึ้น นั่นจึงส่งผลให้วัยนี้ดึงดูดที่สุดนั่นเองค่ะ แต่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ผู้หญิงเราก็สามารถสวยสุขภาพดีสมวัยได้ หากมีระบบภูมิคุ้มกัน ระบบเมตาบอลิซึม ระบบการไหลเวียนเลือด ระบบฮอร์โมน และการขจัดอนุมูลอิสระที่ทำงานได้เป็นอย่างดี ก็สามารถสวยสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกอย่างยั่งยืนได้อย่างแน่นอนค่ะ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนที่จัดอยู่ในหมวดยาชั้นสูง โดดเด่นในการบำรุงพลังชีซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดความแข็งแรงของร่างกาย และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน กระตุ้นกระบวนการเมตาบอลิซึม ต้านอนุมูลอิสระ ปรับสมดุลของระบบการไหลเวียนเลือด ดูแลระบบหลอดเลือด ยังช่วยลดอัตราการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด และช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมผิวหนัง ทำให้ผิวพรรณเต่งตึง ชุ่มชื้น สีผิวกระจ่างใส มีออร่า ยกกระชับและแลดูอ่อนกว่าวัย ผิวสวย หน้าใส สุขภาพดีอย่างยั่งยืน นวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399